สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับสไปซ์สามเหลี่ยมออโต้นะครับสามเหลี่ยมออโต้รถสวยถูกใจไกลแค่ไหนก็คุ้มนะครับ เช่นเคยครับวันนี้ผมมีรถดีๆ มานำเสนอลูกค้าอีกเช่นเคยนะครับ เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ยุโรปนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ฮิตนิยมในไทยมากๆครับ ช่วงล่างหนึบนะครับพวงมาลัยเบาขับขี่สบายครับหล่อใหญ่ยาวนี่เป็นไงนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้กำลังเป็นที่นิยมนะครับ จะเป็นคันไหนก่อนไปชมครับพี่ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมไปทำคลิปดีๆออกมาให้ลูกค้าได้ชมอีกนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูข้างหลังผมเลยครับ เป็นรถรุ่นอะไรอ่ะมาชมเลยครับ อันนี้เป็น Ford Ranger ครับ XL Plus ครับ ปี 2018 นะ โอ้โห สวยๆครับ แต่งมาให้รอบคันนะครับ รถไม่กี่ปีครับ เลขไมล์แค่ 4-5 หมื่นเองนะครับ ตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นเด็ดให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเป็นโปรโมชั่นอะไร ท้ายคลิปเดี๋ยวมาคุยกันครับอ่ะเดี๋ยวมาชมตัวรถกันก่อนดีกว่าครับ เขามีชุดแต่งอะไรให้บ้างนะครับ เช่นเคยครับ ข้างหน้าฟอร์ดแบบนี้นะครับ กระจังหน้าฟอร์ดต้องบอกว่าจะเป็นสไตล์เขาอยู่แล้วนะครับ จะมีโลโก้นะครับ มีตัวหนังสือฟอร์ดข้างหน้ากระจังตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ไม่ติดจมูกมาเพิ่มให้นะครับ จมูกโด่งๆสไตล์ยุโรปนะครับพี่ โอ้โห พร้อมทุกการสูดดม นี่ยังไง จมูกโด่งนะฮะ สูดดมนะ โอเค มาดูตัวด้านข้างรถกันก่อนครับ มีซุ้มล้อมาให้ครับ สีสวยแต่งมาเรียบร้อยแต่งครบนะครับ จบในที่เดียวพี่ แม็กสีสวยนะครับ ยางปี 19 นะ อันนี้ยางยังใหม่อยู่ครับ เหลือๆใช้งานได้อีกปี 2 ปีสบายๆนะครับ ยังไม่ต้องเปลี่ยนนะ โอเค ไฟเลี้ยวด้านข้างตรงนี้ครับ เป็นเครื่อง 2.26 speed นะครับ นี่ไฟด้านข้างตรงนี้นะครับ แล้วก็กระจกมองข้างของเขานะครับทำเป็นสีดำมาตัดกับตัวรถนะครับ ให้มันดูเข้ากับชุดแต่งนะครับ แต่งไว้แล้วพี่สวยๆนะครับ โอเค สติกเกอร์รอบคันครับ นี่ที่จับด้านข้างตรงนี้ครับ เป็นตัดกับตัวรถครับ ให้มันดูเข้ากับชุดแต่งนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ขาวดำขาวดำนะครับ แม็กหน้าแม็กหลังนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับพี่แต่งครบให้ครับ ตัวนี้ใส่ roll bar มาเรียบร้อยครับ ไม่ต้องไปทำเพิ่ม ผมทำให้จบครบในที่เดียวครับ สวยๆนะ ข้างหลังมีกันชนหลังให้ด้วย มีไฟครอบมีครอบไฟท้ายให้ด้วยนะครับ สวยๆนะครับ โอเคนะ เป็นเหล็กนะตัวนี้อ๋อเจ็บโอเคครับ เดี๋ยวไปดูข้างในรถกันว่าเป็นยังไง ไปชมเลยครับ มาเลย โอเค เดี๋ยวมาดูข้างในรถกันนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเลขไมล์น้อยมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ก่อนนะครับ เลขไมล์แค่ 50,000 กิโลแค่นั้นเองนะครับ รถปี 2018 นะครับ ตัวนี้พวงมาลัยเป็นตัว multifunction นะครับ ออปชั่นครบนะครับพี่ ลูกเล่นต่างๆ ครบจบในที่เดียวนะครับ รองรับวิทยุ CD USB นะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ตัวนี้แล้วก็เบรกมือเป็นแบบ manual อยู่นะครับตรงนี้มีที่ชาร์จไฟให้ตรงนี้นะครับสวยๆนะโอ้โหนี่ไงให้ดูนะครับคอนโซลหน้าเขาออกแบบมาดีนะครับคอนโซลหน้าของ Ford จะคล้ายๆแบบนี้เกือบๆทุกรุ่นเลยนะครับสวยนะครับดูทันสมัยนะครับเบาะข้างในของเขาเป็นเบาะผ้านะครับเบาะเดิมๆนะเบาะผ้าเดิมๆครับลวดลายสวยงามนะครับลวดลายสวยงามนี่เปิดแคปได้ครับอ่ะ ตัวนี้เขาจะมี ปูพรมข้างล่างมาให้ด้วยนะครับเป็นสีแดงนะครับแดงดำแดงดำ สวยงามนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูข้างหน้ารถกันอีกรอบหนึ่งครับ เช่นเคยครับใครสนใจคันนี้นะครับผมมีโปรโมชั่นให้นะครับโปรตอนนี้คือสไปซ์ดาวให้เนี่ยเป็นไงสไปซ์ดาวให้1 ล้านบาทนะครับพี่ฟังไม่ผิดครับสไปซ์ดาวให้1 ล้านบาทผมมีงบช่วยดาวลูกค้า1 ล้านบาทนะครับรับงบมาแล้วนะครับพี่ผมแบ่งมาช่วยดาวคันนี้ให้ 100,000 บาทนะครับ 100,000 บาทนะคันนี้ช่วยดาว 100,000 บาทออกใหม่ป้ายแดง 7-8 แสนใช่ไหมวันนี้ไม่ต้องครับแค่ 400,000 กว่าบาทครับ ออกรถกับผมแค่ 400,000 กว่าบาทครับผ่อนประมาณ 8,000 กว่า 8,000 นิดๆนะครับออกรถคนเดียวบัตรประชาชนใบเดียววันเดียวอนุมัตินะครับรู้เรื่องไม่ต้องค้ำนะติดต่อหาผมได้เลยนะครับสไปซ์สามเหลี่ยมออโต้ 095 198 9916 นะครับเบอร์นี้สามารถเพิ่มไลน์ add ไลน์ได้นะครับ ใครนะครับอยากดูรถรุ่นอะไรนะครับสอบถามได้นะครับคอมเมนต์มาคุยกันเลยด้านล่างนะครับของเรามีรถสต็อก200 เกือบ 300 คันนะครับที่จะมารีวิวให้ลูกค้าได้ดูอีกอยากดูรถรุ่นไหนนะครับพิมพ์มาคอมเมนต์มาคุยกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปออกมาให้ลูกค้าได้ดูอีกนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ